เหนื่อยส่งเสียงหน่อยเลย
รมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งอาใจเมื่อพู
方方西方方方西方西方方西方西方。
เครื่องไฟในงานมันดังสถานสันหลังคาเฮือนควันไอ
เรียกได้ว่าหมอลำไทยดังไกลถึงบราซิลครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ชาวเน็ตบราซิลได้ฟังเพลงหมอลำไทย ซึ่งมีชื่อเพลงว่าเอิ้นอ้ายแน่เด้อยามเจ้ามีแฮง cover โดยลำไยไหทองคำครับ และได้เห็นแดนเซอร์มิ้นของวงเต้นแบบจัดเต็ม โดยถือเป็นท่าเต้นที่แปลกตาของชาวบราซิล แต่ว่าเป็นที่น่าดึงดูดผู้ชมจากชาวบราซิลที่ได้รับชมคลิป ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวกลายเป็นกระแสที่บราซิล โดยข้อมูลจากเพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศเขาได้ระบุว่าลำไยไหทองคำและแดนเซอร์กำลังดังเป็นกระแสในบราซิล และลาตินอเมริกา แฮชแท็กของแท้ โดยเฉพาะแดนเซอร์มิ้นชาวบราซิลชื่นชอบและได้ชื่นชมว่าเธอเต้นสวยมีพลังมาก ใส่เต็มที่และสุขภาพร่างกายดูแข็งแรง ถึงจะมีท่าเต้นแปลกและทำหน้าตาแปลกตอนเต้นเป็นนักเต้นที่ดึงดูดผู้ชม ปกติชาวลาตินชอบหนังแนวซีรีส์วายไทย และชอบหมอลำไทย พวกเขาดูแล้วสนุก ทำนองดนตรีคล้ายลาติน แต่ของไทยสนุกจังหวะเร็วกว่า วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สอง สองพันยี่สิบสี่ เพจ เอ็ม วี ของบราซิลได้ลงคลิปลำไยไหทองคำพร้อมกับแดนเซอร์ ชาวบราซิลเข้ามารับชมจำนวนมากเกิน หนึ่งจุดห้า ล้านครั้งในไม่กี่วัน จนกลายเป็นกระแส ชอบเสียงลำไย บอกว่าคล้ายภาษาโปรตุเกส แต่แปลไม่ออก แต่ดูแล้วสนุกมาก ชอบจังหวะเพลง และแดนเซอร์มิ้นประจำวงก็ได้รับคำชม ท่าเต้นของเธอ work ทำได้ดีแข็งแรงดูสนุก ชาวบราซิลชมคลิปต่างบอกว่าไทยแลนด์คือฝาแฝดบราซิล คล้ายกันมาก หากดูผ่านๆนึกว่าบราซิล ชาวเน็ตบราซิลบุก ไอ จี แดนเซอร์มิ้นเพื่อมาชมคลิปที่เธอเต้น ติดตามเธอ หลายคนบอกเลิกดูไม่ได้ ต้องดูทุกคลิปวนไป ชอบดนตรีและท่าเต้น ถึงบางท่าจะดูแปลกตา บางคนจะเอาไปฝึก หลายคนอยากให้แปลเพลงลำไยเป็นภาษาโปรตุเกส หรือน่าจะมีภาษาอังกฤษ ชาวเน็ตบอกว่าชมคลิปแล้วดนตรีท่าเต้นอยู่ในสมองเอาออกไม่ได้ ต้องดูคลิปวนไปหลายชั่วโมง และอยากหาช่องทางติดตามนักร้องและแดนเซอร์ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองหนุ่มบราซิล รีเมคท่าเต้นแดนเซอร์ พร้อมแคปชั่นอยากส่งใบสมัครเป็นแดนเซอร์ ซึ่งมีผู้ชมหลายแสนคน ปัจจุบันลำไยไหทองคำและแดนเซอร์ โดยเฉพาะมิ้นกลายเป็นไวรัลในบราซิล เปรู และลาตินในขณะนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศด้วยนะครับ จากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ แอดได้ไปหยิบยกความคิดเห็นมาฝากท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชาวบราซิล พวกเขาจะมีความคิดเห็นมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นชาวบราซิลคนแรกนะครับ ซึ่งเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า อยากได้คำแปลเนื้อเพลงนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งจากความคิดเห็นนี้คนต่อมาครับได้เข้ามาตอบกลับว่าฉันก็อยากรู้ความหมายเช่นกัน จากนั้นก็เป็นชาวไทยนะครับได้เข้ามาอธิบายสั้นๆว่าสรุปเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายที่รู้สึกเศร้าในงานแต่งเพราะเจ้าสาวเป็นผู้หญิงที่เขาหลงรักมาต่อกันที่ความคิดเห็นคนถัดมาครับเขาบอกว่าและฉันก็อยากรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในกางเกงของผู้หญิงคนแรกคนนี้มันคืออะไร ซึ่งจากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบว่านักร้องหลายคนใช้ผ้าอ้อมระหว่างการแสดงแม้แต่ในบราซิลก็เช่นกันก่อนที่คุณจะเยาะเย้ยให้ค้นหาข้อมูลก่อนพวกเขาไม่ได้สวมเสื้อผ้าเสมอไปเขามีวิธีถอดเวลาเข้าห้องน้ำมันไม่ใช่เรื่องตลกมันคือความจริงพวกเขาใส่ผ้าอ้อมโดยไม่จำเป็นต้องเข้าห้องน้ำระหว่างทำการแสดงชาวบราซิลคนถัดมาครับได้แสดงความคิดเห็นแบบเปรียบเทียบว่าม้าของฉันแข็งแกร่งบินมาหลายพันกิโลยังไม่หยุดยั้งด้วยการถูกแส้ ความคิดเห็นถัดมาครับคนนี้บอกว่านี่คือแนวเพลงอะไรฉันชอบเพลงนี้และท่าเต้นมาก มีชาวไทยได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับซึ่งเขาบอกว่าอีสานลูกทุ่งเหมือนเพลงลูกทุ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาครับเพื่อเห็นแก่ความดีฉันได้สนใจกับ อินสตาแกรม ที่แนะนำสิ่งนี้ที่แย่กว่านั้นคือฉันอ่านคอมเมนต์มาหลายนาทีแล้วหัวเราะจนแทบร้องไห้ถ้าวันนี้ฉันจะเศร้ามันก็คงไม่ได้ผล คนถัดมาครับคนนี้บอกว่าชอบที่สุดถึงจะไม่เข้าใจอะไรเลยแต่ฉันก็ชอบ ความคิดเห็นถัดมาครับทุกคนหยุดกดไลค์ความคิดเห็นผมได้แล้วผมทนดูคลิปนี้ไม่ไหวแล้ว คนถัดมาครับเขาบอกว่าฉันต้องการเวอร์ชั่นเพลงนี้เป็นภาษาโปรตุเกสและเห็นวงดนตรีโตแคนโดฟอโลเล่นฮ่าฮ่าฮ่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นคนถัดมาครับฉันชอบความจริงที่ว่าประเทศไทยคือบราซิลแห่งเอเชียและบราซิลคือไทยตะวันตกและอื่นๆฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนคนถัดมาครับได้คอมเมนต์ต่อไปว่าฉันชอบที่บราซิลคือไนจีเรียในอเมริกาใต้ ความคิดเห็นคนต่อมาครับเขาบอกว่าฉันรักประเทศไทยมากมันมีกลิ่นอายของบราซิลและเอเชียส่วนคนถัดมาครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าว้าวมีแต่คอมเมนต์ Brazilian ใครช่วยตัดต่อเพลงจากที่นี่ได้บ้าง ความคิดเห็นถัดมาครับสามีของฉันส่งข้อความมาบอกฉันว่าเขาจะประสบความสำเร็จในการเป็นนักเต้นของวงนี้ฉันควรกังวลหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมาครับเริ่มแรกชาวบราซิลมีสี่คอมเมนต์สุดท้ายชาวบราซิลคอมเมนต์ สามหมื่นสามพันสามร้อย คอมเมนต์ ต่อกันที่ความคิดเห็นคนถัดมาครับได้แสดงความคิดเห็นแบบติดตลกแบบสไตล์บราซิลว่าเหมือนแมลงสาบที่บ้านของฉันตอนที่มันถูกยาพิษคอมเมนต์นี้มียอดไลค์ถึง สามพัน ไลค์เลยนะครับความคิดเห็นถัดมาครับนี่อาจเป็นการแสดงในเทศกาลฤดูร้อนในใจกลางเมืองของฉันได้อย่างง่ายดาย คนต่อมาบอกว่าความสวยงามของการเสพติดโดยธรรมชาติทำให้ฉันพังทลาย ส่วนคนต่อมาบอกว่าประเทศไทยเป็นบราซิลในเอเชียโดยสมบูรณ์ฉันสาบานความคิดเห็นต่อมาครับนึกถึงท่าเต้นแปลกๆที่ลิซ่าทำคนไทยมีรสนิยมในการเต้นที่แปลกคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าดังถึงบราซิลแล้วครอบครัวที่นู่นอยากให้ไปจัดคอนเสิร์ตฮ่าฮ่าฮ่า คนต่อมาครับได้ตั้งคำถามว่าแล้วคนดูเขาก็เต้นแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า ความคิดเห็นคนถัดมาบอกว่าไม่โกรธตัวเองที่หัวเราะจนกระทั่งโดนต่อยวันนี้อยากเสียใจแต่ฉันก็ทำไม่ได้ จากนั้นนะครับมีคนเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าเห็นแล้วแทบฉี่ราดตัวเองคิดว่าดูคนเดียวไม่ได้ต้องแบ่งให้น้องสาวดูด้วยคนถัดมาครับคนนี้บอกว่าฉันมาลงเอยที่นี่เป็นสองครั้งได้อย่างไรและทำไมต้องดูคลิปพวกนี้ยาวถึงสามสิบนาทีความคิดเห็นถัดมาครับฉันไม่เข้าใจอะไรเลยแต่ฉันจะสนุกกับมันราวกับว่ามันเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายในชีวิตของฉันส่วนคนต่อมาครับบอกว่านายกเทศมนตรีของฉันจะตอบโต้และนำวงดนตรีนี้มาที่เมืองได้อย่างไรถัดมาครับมันมีกลิ่นอายความเป็นบราซิเลียนมากคิดมาตลอดว่าประเทศจากเอเชียแห่งนี้คล้ายกับเรามาก ต่อมาครับโปรไฟล์ของนักร้องคนนี้ปรากฏต่อฉันและตอนนี้วิดีโอการเต้นรำของเธอก็ปรากฏอยู่ตลอดเวลาแดนเซอร์รอบตัวของพวกเขาคือใครคอมเมนต์สุดท้ายนะครับเป็นคอมเมนต์จากชาวไทยซึ่งเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากศิลปินไทยเก่งมากสุดยอดเพลงก็มันมากลำไยสวยมากเต้นเก่งมากเสียงดีมากแดนเซอร์ก็ยอดเยี่ยมทุกคนเก่งทั้งวงขอให้ไปได้ไกลระดับโลกขอบคุณสำหรับข่าวสารที่น่าสนใจแล้วทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นความคิดเห็นและเรื่องราวของวงหมอลำไทยนะครับที่เป็นกระแสในบราซิลไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมรับชมรับฟังและมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดไปกันก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ